ครับก็ตอนนี้นะบรรยากาศ ที่นี่ก็ยังคง
ใครก็ไม่รู้ไม่ได้พาที่ไหนบิณฑบาตแล้วทิ้งไว้เนี่ย วัดไหนวะเนี่ย
ของใครอะไรเนี่ย
อ้าวเหี้ยแล้วมา หลบแล้ว
เฮ้ยมีส้มด้วยเหรอ
ดูนี่
อะไรเนี่ยดอกบัวด้วยเฮ้ย
มีชมพู่ด้วย
มีชมพู่ด้วยเหรอเฮ้ย ของใครอ่ะ
ใครมาทำพิธีอะไรทิ้งไว้แถวนี้ปะวะ
เออของใครอ่ะเนี่ย
ของจะเข้าตัวกูปะเนี่ย
เฮ้ยมีพวงมาลัยด้วยมีดอกบัวด้วย
ฝากให้เพื่อนผู้หญิงหรือชายหญิงของคุณเพื่อแต่งโมเอาแต่งโมแล้วด้วย
อ่า
เพื่อทำการลอยดอกบัวและอธิษฐานตามที่ผมเข้าสมาธิ และมีดวงจิตมาร้องขอทำ สวดตั้งแต่ต้นจนจบ
อ๋อ
รอบดอกบัว ผมอ่านตามที่เขาเขียนไง
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ตามที่เขาเขียนและอธิษฐานถึงคุณแต่งโม12 ดอก และพวงมาลัย4 พวงให้ลอยก่อนเพื่อขอ อมาการทำผิด บาปแต่เทวดาเทวีผู้คุ้มครองแม่น้ำแถบนี้ครับ
เออมีเบอร์โทรด้วย
เป็นผู้ไม่
ประสงค์ออกนาม
เป็นผู้ภาวนาไม่ประสงค์ออกนามแสดงตัวตนครับขอรักษาความลับเพื่อนพี่ด้วยครับ
อ๋อ
แต่ให้เบอร์โทรครับ
อ๋อมีเบอร์โทรนะแต่มีเบอร์อ้าวนี่อ๋อเฮ้ยนี่ผมเห็นตั้งแต่เช้าแล้วนะถุงเนี้ย
ผมก็ไม่รู้ผม
ของใครก็ไม่รู้นะ
เห็นส้มจะเดินไปกินส้มเนี่ยหาส้มอะไรกิน
เอ๊ะเขาบอกว่าให้ทำอะไรบ้างนะเขาบอกว่า
สวดภาวนา อันนี้
ถึงฮิปโป
โอ้
ถึงฮิปโปหรือเพื่อนคุณแตงโมจริงๆมีบทด้วยโอ้มีบทด้วย
ย นี่ มีบทสวดด้วย เดี๋ยวแล้วก็ดอกบัวติดดอกบัวก่อน
งั้นก็เดี๋ยวทำให้เขาหน่อยแล้วกันนะ
ปวงข้าขอเดชะพระนามแด่พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์เจ้า สมควรที่ลูกจะนมัสการพระองค์โอ้ยาวเลยมาร้ายผีพายที่มุ่งร้ายอะไรเนี่ย